ครับขอเจริญพรบรรดาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพพระครูโสพลวีรานุวัฒน์นะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดป่าเลไลวรวิหารนะครับจะได้พาท่านมาชมนะครับเรื่องราวของการบูรณะพระป่าเลไลนะครับณพระณวัดป่าเลไลวรวิหาร จังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้นะครับก่อนอื่นต้องบอกว่า วัดป่าเลไลนี้นะครับมีอายุตอนนี้อีกสามปีครบในการก่อตั้ง หนึ่งพันสองร้อย ปีนะครับวัดป่าเลไลเริ่มก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า นะครับอีกสามปีก็จะครบ หนึ่งพันสองร้อย ปีแล้วครับ ก็ประวัติมีมาเนิ่นนานนะครับมีการกล่าวถึงในพงศาวดารเหนือนะครับว่ากันว่าวัดป่าเลไลนั้น ได้ พระเจ้ากาแตนะครับได้นำไพร่พลนะครับมาเคลื่อนมาที่ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับโปรดให้มีการ สร้างวัดสนามชัยขึ้นแล้วก็ให้มีการบูรณะพระป่าเลไลนะครับวัดป่าเลไลแห่งนี้นะครับเมื่อพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยนะครับแล้วพอในยุค ปลายของนะครับรัชกาลสุดท้ายของกรุงศรีอยุธยาก็คือ ราวๆพศ สองพันสามร้อยนะครับก็ ช่วงนั้น พระมหากษัตริย์ก็คือพระเจ้าเอกทัตนะครับพระเจ้าเอกทัตก็ ทรงดำรงเป็นพระมหากษัตริย์ได้ให้มาบูรณะพระป่าเลไลแห่งนี้ด้วยนะครับโดยโปรดให้ เจ้าพระยา ศรีหราชเดโชชัยนะครับมาบูรณะพระป่าเลไล แล้วในช่วงของรัชกาลที่สี่นะครับประมาณพศสองพันสี่ร้อยขึ้นไปนะครับเล็กหน่อยเนี่ยประมาณก็ช่วงนี้ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะช่วงนั้นยังทรงผนวดอยู่นะครับเดินธุดงค์มาที่วัดป่าเลไลได้อธิษฐานว่าถ้าได้กลับขึ้นไปครองราชย์ก็จะมาบูรณะพระป่าเลไลนะครับแล้วท่านก็ขึ้นครองราชย์ได้สั่งให้พระยานิกรบดินทร์นิกรนะ ก็คือขัวโตนั่นเองได้มาบูรณะ วัดป่าเลไลแห่งนี้นะครับใช้การบูรณะในช่วงนั้นเวลาประมาณแปดปีถึงจะบูรณะเสร็จนะแล้วในยุคการต่อมาเป็นบูรณะครั้งใหญ่อีกครั้งก็คือ สมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับปี สองพันห้าร้อย สามสิบเก้า ได้ให้กรมศิลปากรมาบูรณะครั้งใหญ่ นะครับต่อจากรัชกาลที่สี่นะครับก็ประมาณร้อยกว่าปีแล้วก็มาบูรณะครั้งใหญ่ในรัชกาลที่เก้า มีการในช่วงนั้นมีการเฉลิมฉลองนะแล้วก็ ข้าราชการพร้อมกับพ่อค้าประชาชนโดยการนำโดยการนำของหอการค้าจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยก็ได้ปิดทององค์หลวงพ่อโตทั้งองค์ด้วยเริ่มปิดทองเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับแล้วก็เสร็จปีสี่สิบสองซึ่งก่อสร้างก็หลายล้านบาทนะครับ หลังจากนั้นมาประมาณอีกยี่สิบกว่าปีประมาณยี่สิบหกปีเนี้ยก็คือยุคของรัชกาลที่สิบนะครับปัจจุบันนี้ก็คือพศ สองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับก็มีการบูรณะ พระวิหารนะครับทาสีรอบเลยแล้วก็เปลี่ยนกระเบื้องตัวที่แตกหักต่างๆในการนี้เนี่ยผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยได้บูรณะหลวงพ่อดำด้วยซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับบูรณะทั้งองค์หลวงพ่อดำและบูรณะทั้งพระวิหารหลวงพ่อดำด้วยแล้วประกอบกับได้ ลอกทองนะครับลอกทองของเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับออกแล้วก็ปิดทองใหม่ทั้งองค์นะครับสาเหตุที่เราจำเป็นจะต้องมาบูรณะองค์หลวงพ่อโตใหม่เพราะว่า จากการสำรวจของกรมศิลปากรแล้วเนี่ยพบว่าช่วงประมาณแขนนะครับของพระหัตถ์ของ หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลเนี่ยเกิดการแตกร้าวและก็องค์ทั้งองค์นะครับมีการแตกร้าวหลายจุดด้วยกันนะครับก็ทางกรมศิลปากรเนี่ยก็ได้มีคณะจิตศรัทธานะครับเป็นคณะบรรดาญาติโยมเนี่ยออกปัจจัยทั้งหมดเลยในร่วมกันในการบูรณะครั้งนี้ครับตั้งใจว่าจะทำปิดทองใหม่นะครับโดยที่ทองเก่านั้นจะไม่ให้เสียนะครับทำไงไม่ให้เสียก็จะต้องมีกระบวนการในการลอกทองนะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมในกระบวนการลอกทองนะครับการลอกทองนี่เป็นทองคำแท้นะครับแต่ก็ก็คือว่า หลวงพ่อโตเนี่ยมีอายุ หนึ่งพันสองร้อย ปี การที่เราจะกระทำอะไรต่างๆต้องขอเข้ามานะครับก็ในก่อนที่จะลอกทองก็จะมีการบวงสรวง ครับบวงสรวงหลวงพ่อโตได้บอก เทวดาอารักษ์นะที่ดูแลปกปักรักษาพระวิหารแห่งนี้ว่าทางญาติธรรมเนี้ยจะมีการลอกทองออกและก็จะปิดทองคำใหม่นะครับโดยเจตนาดีครับก็มีการบวงสรวงก่อนนะครับแล้วก็มีพระสงฆ์ในการที่จะลอกปฐมฤกษ์นั้นต้องนิมนต์พระสงฆ์เก้ารูปเจริญชัยมงคลคาถานะครับแล้วก็ ให้พระสงฆ์เนี่ยเป็นคนลอกทองก่อนการลอกนี่ทำไง ในยุคปัจจุบันเนี่ย มีน้ำยาครับก็จะมีเป็นเคมีเป็นเคมีนี่ก็เขาจะใช้น้ำยาในลอกทาก่อนพอทาเสร็จแล้วเนี่ย น้ำยาไปทำปฏิกิริยากับตัวแผ่นทองกับพื้นผิวนะครับก็จะฟูขึ้นเราก็ใช้สำลีนะครับเป็นตัวดูดซับเอาทองตรงนั้น เก็บไว้นะครับเก็บไว้ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเราได้ลอกอที่เห็นด้านหลังนี้ครับมีการลอกแล้วเนี่ยประมาณประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วครับก็ลอกได้เยอะแล้วแล้วทองไปไหนทองตัวนี้ได้เอาเก็บไว้ในห้องนะครับเป็นห้องคลังที่เราใช้จัดเก็บไว้นะครับ เมื่อเราลอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทองตัวนี้ก็จะมาทำขั้นตอนในการเผา เผาเพื่อจะใช้น้ำยาเขาเรียกว่าสารที่ที่จะทำให้ทองคำเนี่ยมันจับเป็นก้อนใหม่นะครับพอเผาเสร็จหลอมเสร็จเราก็หล่อใหม่ในทองตัวเก่านะครับพอได้ปัจจัยตรงนี้มาก็เอาไปซื้อแผ่นทองคำมาปิดองค์นี้ต่อนะครับเพราะฉะนั้นศรัทธาบุญเดิมของหอการค้าจังหวัดสุพรรณบุรีที่ได้ทำไว้ไม่หายไปไหนเพราะว่าทองคำที่ท่านได้ปิดไว้เราก็เอามา เอาไปตีใหม่นะครับแล้วก็เอามาร่วมกันปิดทองใหม่ในครั้งนี้นะครับคาดว่าการปิดทองครั้งนี้จะใช้งบประมาณในการซื้อทองคำนะครับอยู่ที่ประมาณห้าล้านบาทนะครับยังไม่รวมเกี่ยวกับเรื่องของ ค่าแรงต่างๆนะครับซึ่งค่าแรงต่างๆนี้ทางกรมศิลปากร โดยการนำกรมศิลปากรเนี้ยแล้วก็พนักงานต่างๆเนี่ย มีจิตเป็นบุญกุศลนะครับไม่ได้คิดตังค์นะครับทำก็ถวายหลวงพ่อนะครับต้อง ขออนุโมทนาบรรดาญาติโยมนะครับที่มีร่วมจิตร่วมใจร่วมทุนทรัพย์ในการสร้างนะครับในการสร้างหมายถึงว่ามีการซ่อมมีการสร้างแล้วก็มีการทนุบำรุงของพุทธศาสนาของเราให้เจริญสืบเนื่องกัน ต่อไปด้วยนะครับวันนี้ก็อาตมาภาพนำท่านมาชมเพียงแค่นี้ครับ ในคราวต่อไปจะมาดูในวิธีของการเผาทองและการปิดทองนะครับขอเจริญพร